เมื่อมนุษย์ต้องออกเดินทางตามหาดาวเคราะห์ดวงใหม่ แต่ยานของพวกเขาดันเกิดปัญหากลางทาง ต้องลงจอดฉุกเฉินสู่ดาวเคราะห์ปริศนาที่เต็มไปด้วยนักล่าผู้หิวโหย สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vester Studio กันอีกเช่นเคยครับ ในวันนี้เราขอพาทุกท่านไปพบกับหนังไซไฟแอคชั่นเป็นหนังเรื่องใหม่ล่าสุดของปี สองพันยี่สิบสาม ที่มีชื่อว่า หกสิบห้า จุดที่น่าสนใจของหนังเรื่องนี้คือบทสัมภาษณ์ของนักแสดงอย่างอดัมไดรเวอร์ครับที่ได้เปิดเผยว่าหนังเรื่องนี้ไม่ได้เล่าเกี่ยวกับการย้อนเวลา แต่เป็นหนังที่จะบอกว่ามนุษย์นั้นอาจจะไม่ใช่ผู้ที่อยู่อาศัย หรือจริงๆแล้วมนุษย์นี่เองอาจจะเป็นมนุษย์ต่างดาวซะเองครับ ซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามชมกับหนังเรื่องนี้กันเลยครับ เช่นเดิมก่อนที่พวกเราจะไปรับชมรับฟังกันนั้น ผมและทีมงานอยากจะขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี ที่ได้เข้ามาช่วย donate ค่ากาแฟให้กับพวกเราครับ ขอขอบคุณคุณสิริรักษ์ที่ได้ donate มาให้กับเรา ห้าสิบ บาทคุณหัตถยาได้ donate มาให้กับเรา ห้าสิบ บาท คุณเดือนเต็มได้ donate มาให้กับเรา หกสิบ บาท และท่านสุดท้ายขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ คุณวรรณรัตน์ได้ donate มาให้กับเราถึง หนึ่งพัน บาทเลยครับ ผมและทีมงานซาบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ทุกท่านยังคงเอ็นดูเป็นกำลังใจและคอยดูแลเรามาตลอด เราเองจะพยายามพัฒนาช่องนี้ให้ดีขึ้นมากไปกว่านี้เช่นกันครับ ส่วนถ้าหากท่านใดต้องการสนับสนุนช่องของพวกเรา ก็สามารถสนับสนุนได้ผ่านทางช่องทาง True Wallet หรือพร้อมเพย์ซ้ายล่างนี้ได้เลยครับหรือไม่ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ใต้คลิปนี้ได้เช่นเดียวกันครับ ส่วนถ้าหากใครที่ไม่ค่อยมีปัจจัย ก็สามารถสนับสนุนเราด้วยการกดไลค์และกด Subscribe ให้กับพวกเรา เพราะมันจะทำให้คลิปของพวกเราแสดงผลให้กับคนอื่นๆได้มากขึ้นครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ ในจักรวาลอันไกลโพ้น ดาวเคราะห์ดวงหนึ่งที่มีชื่อว่าโซมาริส เราจะได้พบกับกลุ่มมนุษย์ครอบครัวหนึ่งผู้เป็นแม่ของครอบครัวนี้เกิดกังวลกับการเดินทางครั้งใหม่ของมิลส์ผู้เป็นสามีครับ แต่มิลส์ผู้เป็นสามีกลับบอกกับภรรยาว่าหมดห่วงได้เลย การเดินทางครั้งนี้ยาวสุดก็เพียงแค่หกสัปดาห์เท่านั้น แต่สิ่งที่ภรรยาเป็นห่วงนั้นกลับไม่ใช่เพียงแค่เรื่องเวลาเท่านั้นครับ เธอรู้ดีว่าอาการของลูกสาวในตอนนี้น่าเป็นห่วงเป็นอย่างมาก และมันก็อาจจะเลวร้ายลงหากคุณไม่ได้อยู่ที่นี่ ซึ่งที่ทั้งสองคนกำลังพูดถึงอยู่นี้อาจจะเป็นปัญหาทางสุขภาพของลูกสาวคนนี้ก็ได้ครับ ตัดภาพกลับมาที่ลูกสาวของมิลส์ครับ สาวน้อยยังคงพยายามไปกับการฝึกเป่ามือ แต่พยายามไปเท่าไหร่เธอก็ยังคงทำไม่ได้สักที จนมิลส์ต้องเดินเข้ามาดูลูกสาวของตัวเอง ในที่สุดเธอก็เป่ามันจนมีเสียงออกมาได้ครับ ลูกสาวของเธอนั้นแสดงออกถึงความดีใจ กล่าวชมเชยมิลส์ตลอดเวลา เหมือนว่าเธอนั้นมีพ่อของตัวเองเป็นไอดอล และคงจะรู้สึกภูมิใจกับพ่อคนนี้มากๆเลยครับลูกสาวเข้าใจผู้เป็นพ่อดีถึงการจากไปในครั้งนี้ เธอรู้ดีว่าเหตุผลที่พ่อของเธอทำไปก็เพราะเธอ คำพูดนี้ได้บ่งบอกถึงบางอย่างที่เกี่ยวกับโลกใบนี้ครับ ไม่แน่โลกที่พวกเขากำลังอาศัยอยู่นี้ อาจจะไม่อาศัยอยู่ได้ในระยะยาวครับ การที่ต้องเดินทางออกไปของมิลส์นั้น คือการออกเดินทางไปหาสภาพแวดล้อมที่ดีกว่า เพื่อลูกสาวของตัวเองและเพื่อมนุษยชาติ และภาพก็ตัดไปในวันที่ยานกำลังออกเดินทางครับเบื้องหน้าของยานลำนี้เต็มไปด้วยเศษซากอุกกาบาตมากมาย คอมพิวเตอร์ เอ ไอ ของยานเริ่มเตือนภัย ถึงภัยขนาดใหญ่ที่กำลังรอพวกเขาอยู่เบื้องหน้า แต่ภายในยานลำนี้กลับไม่มีใครเฝ้าระวัง จนในที่สุดยานก็ได้ถลำเข้าไปในกลุ่มอุกกาบาตการย้อนกลับไปเพื่อหลีกเลี่ยงเส้นทางคงเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ยากไปแล้วและคนขับคนเดียวของยานลำนี้คือมิลส์ครับมิลส์ตื่นมาเพราะด้วยสัญญาณเตือนภัยที่ดังขึ้นวิธีเดียวในตอนนี้ที่จะผ่านอุปสรรคนี้ไปคือการฝ่ากลุ่มอุกกาบาตดาวหางและเปลี่ยนเส้นทางการเดินทางเดิมจนแล้วจนรอดยานลำนี้ก็เกิดความเสียหายหนักครับเป็นสิ่งที่มิลต้องตัดสินใจลงจอดฉุกเฉินแต่ว่าการลงจอดครั้งนี้ต้องเป็นไปด้วยความยากลำบากและทุลักทุเลมากๆครับการลงจอดได้ส่งผลต่อยานจนทำให้ยานนั้นต้องขาดเป็นสองท่อนครับแถมบริเวณส่วนใหญ่ของยานลำนี้ก็ถูกบรรจุด้วยแคปซูลมนุษย์มากมายที่พร้อมย้ายถิ่นฐานมาสู่ดาวเคราะห์ดวงใหม่และภาพก็ได้เปิดเผยชื่อดวงดาวดวงนี้ว่า Earth หรือโลกมิลส์ได้สติคืนกลับมาอีกครั้งบริเวณของยานในส่วนหน้าเรียกได้ว่าเละและไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไปแคปซูลมนุษย์ส่วนใหญ่ที่อยู่ในส่วนหน้าก็ร่วงลงไปเสียหายระหว่างลงจอดจนเมื่อถึงเวลาที่มิลส์ต้องออกไปสำรวจข้างนอกก็ได้พบกับร่างอันไร้วิญญาณมากมายที่หลุดออกมาจากแคปซูลเหมือนว่าแทบจะไม่มีใครที่สามารถรอดมาได้ครับทำให้มิลส์ต้องพบกับความเครียดระดับรุนแรงครับเขาได้พยายามติดต่อไปยังศูนย์หลักการบินเพื่อแจ้งข่าวเรื่องราวการลงจอดฉุกเฉินและรายงานเหตุการณ์ต่างๆส่งไปก่อนที่จะสรุปการรายงานไปว่าสิ่งที่น่าสนใจของดาวดวงนี้สภาพอากาศเหมาะสมกับการอยู่อาศัยแต่ว่าไม่มีผู้โดยสารคนใดที่สามารถรอดมาได้และขอให้ยกเลิกภารกิจการช่วยเหลือครั้งนี้มันคือคำพูดที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังก่อนที่เขาจะหยิบรูปของลูกสาวเก็บไว้และเดินออกไปตัดสินใจจบชีวิตของตัวเองลงแต่ว่าความตั้งใจของเขากลับต้องจบลงภาพในหัวที่พร่ำเพ้อคิดถึงลูกสาวของตัวเองเหมือนว่าภาพของลูกสาวจะเป็นดั่งเครื่องเตือนสติยังคงคอยเตือนเขาว่าไม่ให้ทำเรื่องแย่ๆครับและแล้ว เอ ไอ ของเครื่องบินลำนี้กลับสามารถตรวจจับแคปซูลหนึ่งที่ยังคงเหลือรอดครับมิลส์ไม่รอช้าเดินออกไปตามหาในทันทีจนได้พบกับแคปซูลหนึ่งที่ยังคงสมบูรณ์ภายในคือเด็กสาวคนหนึ่งสภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มิลส์อุ้มเธอกลับไปยังยานของตัวเองแต่ว่าระหว่างทางที่เขาอุ้มกลับไปนั้นสิ่งที่มันปรากฏต่อหน้าของเขามันคือรอยเท้าบางอย่างอันใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มครับแค่เพียงมิลส์ได้มองเห็นมันก็ทำให้ตัวสั่นเทาเลยทีเดียวครับในวันถัดไปมิลส์ตื่นขึ้นมาเพราะโดยภาพของลูกสาวที่ลอยเข้ามาในหัวแต่ว่าเด็กน้อยที่อยู่ในแคปซูลยังไม่ได้ตื่นขึ้นมาเพียงแต่ว่าเธอนั้นได้พยายามทำเหมือนหลับครับเหมือนว่าเธอจะไม่ค่อยไว้ใจชายคนนี้ครับจากที่มันจะเป็นการเดินทางทริปสุดท้ายของมิลส์เขาได้เริ่มแจ้งแผนใหม่ให้กับศูนย์ใหญ่ว่าตอนนี้มีแคปซูลหนึ่งที่เหลือรอดมาได้และขอให้เริ่มปฏิบัติการการช่วยเหลือในทันทีจากชายที่เริ่มยอมแพ้ในชีวิตก็กลับมีความหวังที่จะมีชีวิตอีกครั้งเพราะเพื่ออย่างน้อยจะได้ช่วยเหลือหนึ่งชีวิตนั้นและภารกิจในวันนี้ของมิลส์คือออกไปสำรวจสถานที่ต่างๆและหาส่วนที่หายไปของยานครับจนเราก็ได้พบสภาพแวดล้อมของดาวดวงนี้ที่สามารถเรียกได้เต็มปากเลยละครับว่ามันคือโลกครับดังเช่นน้ำพุร้อนที่พุ่งออกมาจากพื้นดินแต่สิ่งที่ทำให้มิลส์ถึงกับต้องผวามันคือสิ่งนี้ครับโครงกระดูกยักษ์ที่ไม่สามารถระบุได้ว่ามันคืออะไรกันแน่แต่ระหว่างนั้นมิลส์กลับพบบางสิ่งที่วิบวับออกมาที่อยู่บนเขาฝั่งตรงข้ามที่เขากำลังอยู่ครับอุปกรณ์และอารยธรรมที่เขาจากมานั้นถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่สูงส่งมากๆครับดังเช่นสิ่งนี้ที่เขากำลังถืออยู่ อาจเรียกได้ว่ามันคือเครื่องสแกน บวกกับกล้องส่องทางไกลที่ดูมีประโยชน์มากๆครับ สิ่งนี้สามารถตรวจจับสิ่งของระยะไกล และระบุสิ่งที่รู้จักได้ จนได้พบว่าสิ่งที่มันประกายแสงออกมาอยู่นั้น มันคืออีกส่วนหนึ่งของยานที่ถูกตัดขาดไปครับ แต่ว่าในระหว่างที่เขากำลังส่องอยู่นั้น บางสิ่งกลับพุ่งเข้ามาหาเขา ลักษณะของสิ่งมีชีวิตสิ่งนี้คือคล้ายกับกิ้งก่าครับ หรือจะให้ผมพูดง่ายๆ มันคือไดโนเสาร์นั่นเอง ถึงจุดนี้แอดต้องขออภัยมากจริงๆนะครับ ที่ไม่สามารถอ้างอิงชื่อของสัตว์ตัวนี้ได้ตรงตามวิทยาศาสตร์ได้ครับ เนื่องจากเราเองก็ไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับไดโนเสาร์จริงๆครับ ถ้าใครมีความรู้ก็สามารถคอมเมนต์กันบอกมาได้เลยครับ จะเป็นอันขอบคุณมากๆเลยครับ ท้ายที่สุดแล้วมิลส์ก็จัดการกับกระปอมตัวนี้ได้สำเร็จครับ แม้ว่ามันจะเป็นไปอย่างทุลักทุเล แต่ขนาดของไดโนเสาร์ตัวนี้ยังมีขนาดเล็ก จึงไม่ค่อยยากสำหรับการกำจัดมันสักเท่าไหร่ครับ และนี่ก็คือความอันตรายแรกที่มิลส์ได้สัมผัสบนโลกใบนี้ แต่ว่าในระหว่างที่เขากำลังมุ่งหน้าไปยังชิ้นส่วนของยาน ก็กลับได้พบเข้ากับบุคคลปริศนา ไม่แน่ว่าบุคคลคนนั้นอาจเป็นชนพื้นเมืองก็ได้ครับ จนสุดท้ายแล้วได้พบว่าเธอคือหญิงสาวอีกคนหนึ่งที่มิลส์ได้ช่วยเธอเอาไว้ในแคปซูลใบนั้นครับ เพียงแต่ว่าสาวน้อยคนนี้ไม่ค่อยไว้ใจมิลส์ตั้งแต่แรกทำให้มิลส์ต้องวิ่งตามเธอและจับตัวเธอ ท้ายที่สุดทั้งคู่ก็ได้พบกับซากสัตว์ตัวใหญ่ครับทำให้การวิ่งตามกันหยุดชะงักในทันที และเช่นเดียวกันนั้นเบื้องหลังของพวกเขา เหมือนว่าจะมีสิ่งมีชีวิตปริศนาขนาดมหึมากำลังจะเดินเข้ามาทางนี้เช่นกัน วินาทีนั้นมิลส์ต้องตัดสินใจลากเธอออกมาในทันทีครับ ทั้งคู่ได้กลับไปที่ยานอีกครั้ง มิลส์ได้แต่พยายามพูดคุยกับเธอ ถามไถ่เธอว่าเป็นยังไงเจ็บตรงไหนบ้าง แต่ว่าเธอนั้นก็ไม่พูดกับมิลส์เลยสักคำครับ เหตุผลก็เป็นเพราะเธอนั้นไม่สามารถพูดภาษาเดียวกันกับมิลส์ครับแถมเครื่องมือแปลภาษาก็ไม่สามารถใช้งานได้ มิลส์ได้ตัดสินใจเปิดรายชื่อผู้อพยพ จนได้พบว่าสาวน้อยคนนี้มีชื่อว่าโคอาครับ แต่สิ่งที่สาวน้อยคนนี้พยายามจะสื่อสารกับมิลส์คือ เธอนั้นได้พูดถึงครอบครัวของเธอ ตอนนี้ครอบครัวของเธออยู่ที่ไหนกันแน่ทว่าแท้ที่จริงแล้วมิลส์กลับรู้เรื่องราวทั้งหมดแล้ว ว่าพ่อแม่ของเธอนั้นอยู่ภายใต้แคปซูลใดแคปซูลหนึ่ง เพียงแต่ว่าทุกๆคนที่อยู่ในแคปซูลนอกจากเธอ ไม่มีใครที่มีชีวิตเหลือรอดอีกแล้วครับมิลส์เบี่ยงเบนและพยายามเก็บเรื่องนี้เอาไว้ โดยการพูดถึงแผนที่จะออกไปจากดาวเคราะห์ดวงนี้ครับ คืออย่างแรกพวกเขาทั้งคู่จำเป็นจะต้องไปยังภูเขาแห่งนั้นครับ ที่ที่อีกส่วนหนึ่งของซากยานลำนี้ตั้งอยู่ มิลส์พยายามบอกเธอว่าพ่อแม่ของเธออาจจะอยู่ตรงนั้นก็ได้ ตอนนี้เด็กน้อยคนนี้ก็เริ่มจะไว้วางใจในตัวของมิลส์ครับ เธอนั้นได้เล่นซนเหมือนเด็กสาวทั่วไป เปิดนู่นเปิดนี้ดู และดันเผอิญไปเปิดดิสของมิลส์ครับมันคือดิสที่เก็บรวบรวมวิดีโอลูกสาวของมิลส์นั่นเอง เด็กสาวพยายามส่งวิดีโอให้กับคุณพ่ออย่างต่อเนื่อง สภาพจิตใจลูกสาวของมิลส์ในตอนแรกดูจะดีมากๆครับ เพียงแต่ว่าในช่วงท้ายๆของวิดีโอนั้น เราจะได้พบอารมณ์ที่เศร้าสร้อยของลูกสาวของมิลส์ครับ เธอนั้นเริ่มมีท่าทีที่จะเกลียดพ่อของตัวเอง เนื่องจากการเดินทางครั้งนี้ดูเหมือนจะยาวนานเกินไป ก่อนที่มิลส์จะปิดวิดีโอนั้นไปกลางคันครับก่อนที่เขาจะมองแรงมาที่โคอาเพราะด้วยความโกรธครับถึงยังไงโคอาก็ยังเป็นเด็กน้อยมิลส์ก็คงจะโกรธเธอไม่ลงอย่างแน่นอนครับจนเวลาผ่านไปสักพักทั้งคู่นั้นเตรียมตัวที่จะออกเดินทางทันทีทั้งคู่เดินทางเข้าไปในป่าเพื่อมุ่งไปยังเขาลูกนั้นครับระหว่างทางโคอาได้แอบหยิบเบอร์รี่ชนิดหนึ่งมาฉากนี้เราก็จะได้เห็นเทคโนโลยีหนึ่งที่น่าสนใจมากๆครับมันคือกล่องชนิดหนึ่งที่สามารถตรวจจับสารพิษเพื่อบอกว่าสิ่งนี้กินได้หรือกินไม่ได้ครับนี่น่าจะเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งอุปกรณ์ที่ผมอยากได้มากที่สุดในเรื่องนี้เลยก็ว่าได้ครับและผลของเบอร์รี่ที่โคอาแอบหยิบมานั้นผลปรากฏว่ามันมีพิษที่รุนแรงและก็ไม่สามารถทานได้ครับตลอดทางของทั้งคู่จะได้พบกับสัตว์มากมายและสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือแมลงต่างๆครับพวกมันมีขนาดใหญ่มากกว่าแมลงที่เราเคยเห็นน่าจะสอดคล้องกับข้อเท็จจริงอย่างหนึ่งที่ผมเคยได้รู้ครับที่เขาว่ากันว่าในสมัยก่อนนั้นสัตว์และสิ่งมีชีวิตชนิดต่างๆจะมีขนาดใหญ่มากกว่าปกติหรือมากกว่าที่เราได้เห็นในปัจจุบันมากๆครับส่วนทางด้านโคอาและมิลส์ในตอนนี้ดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะไม่ค่อยลงรอยมากนะครับจนในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังเดินทางไปข้างหน้าอยู่นั้นโคอากลับได้พบเข้ากับสัตว์ตัวหนึ่งที่ติดอยู่ในโคลนดูดและเห็นว่ามันดูจะไม่ค่อยมีพิษมีภัยและน่าสงสารมากๆครับโดยความใส่ซื่อและอ่อนโยนของสาวน้อยเธอไม่สามารถทำใจได้ที่ต้องมองดูมันเฉยๆครับจนต้องลำบากไปถึงมิลส์ที่ต้องลากสัตว์ตัวนั้นออกมาแต่แล้วเมื่อทั้งคู่สามารถลากมันออกมาจากบ่อได้สำเร็จเจ้าไดโนเสาร์ตัวนั้นก็เดินออกไปได้แค่ไม่กี่ก้าวเท่านั้นครับสัตว์นักล่าตัวเล็กๆก็เข้ามารุมจิกในทันทีในกรณีนี้ทั้งคู่ก็ไม่สามารถช่วยมันได้เหมือนกันครับหากช่วยมันก็เหมือนเอาภัยเข้าตัวดีๆนี่แหละครับแต่ว่าเหตุการณ์นี้ก็ทำให้เด็กน้อยต้องเสียใจมากๆช่วยชีวิตมันได้อยู่แล้วแท้ๆแต่กลับต้องมองดูมันตายอย่างทรมานต้องบอกก่อนนะครับว่าโคอาก็เป็นเพียงแค่เด็กสาวธรรมดาคนหนึ่งเหตุการณ์แบบนี้มันคงจะเลวร้ายมากๆสำหรับเธอเลยทีเดียวหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นเหมือนว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองคนจะเริ่มดีขึ้นครับมิลส์ที่ได้สัมผัสความไร้เดียงสาของโคอาก็ทำให้เขาเริ่มรู้สึกนึกถึงลูกสาวของตัวเองครับแต่ว่าการเดินทางของทั้งคู่ก็ยังคงต้องดำเนินต่อไปจนกระทั่งทั้งคู่ได้เดินทางมาถึงต้นไม้ใหญ่แห่งหนึ่งสัญญาณของเครื่องนำทางได้เริ่มหายไปและตอนนี้พวกเขาก็ยังไม่รู้ทิศทางว่าจะต้องไปไหนต่อมิลส์จึงต้องตัดสินใจปีนขึ้นไปบนต้นไม้สูงเพื่อพยายามหาสัญญาณหาทิศทางการเดินทางต่อไปครับแต่ถ้าหากปีนขึ้นไปหาสัญญาณเฉยๆมันคงจะน่าเบื่อไปครับหากแต่ว่าในระหว่างที่กำลังหาสัญญาณอยู่นั้นมันก็ดันมีมดตัวยักษ์เกาะมาบนนิ้วมือของมิลส์ก่อนวินาทีนั้นมิลส์พยายามสะบัดมันออกไปแต่ว่าท่อนไม้ที่มิลส์กำลังเหยียบอยู่นั้นมันอ่อนเกินไปจนมิลส์ต้องตกลงมาอย่างหนักครับเหตุการณ์นั้นมันเริ่มตึงเครียดขึ้นไปอีกเมื่อสิ่งมีชีวิตปริศนาที่โคตรน่าขนลุกได้ปรากฏตัวขึ้นมาจุดนี้ผมขอเรียกสัตว์ตัวนี้ว่าแยซอรัสแล้วกันนะครับทางด้านมิลส์ผลจากการที่ตกลงมาจากต้นไม้นั้นดูเหมือนกระดูกส่วนหลังและกระดูกส่วนไหปลาร้าของเขาจะแตกสิ่งนี้มันบังเกิดเป็นฉากที่ผมชอบที่สุดของหนังเรื่องนี้เลยก็ว่าได้ครับมิลส์ได้จัดการกับกระดูกที่หักไป โดยการใช้ไหล่ของตัวเองฟาดไปกับต้นไม้ครับเพื่อที่ว่าจะให้กระดูกมันได้เข้าร่องเข้ารอยก่อนที่มิลจะสั่งให้สาวน้อยโคอารีบหนีไปก่อนปล่อยให้ตัวเขาได้ฉายเดี่ยวกับแยซอรัสทางด้านโคอาที่หนีออกมานั้นเธอได้พยายามวิ่งหนีไปหลบหลังขอนไม้ยักษ์แต่ว่าภายหลังของเขานั้นกลับมีฝูงบินปริศนาที่รวมกันลงจอดยังไม่ได้นัดหมายครับและสัตว์ตัวนี้ผมขอตั้งชื่อว่าแอร์บัสซอรัสโคอาที่เพิ่งรู้ตัวก็พยายามคลานออกไปอย่างช้าๆแต่ว่าไม่ทันที่แอร์บัสซอรัสจะเข้ามาจับตัวเธอเจ้าตัวแยซอรัสกลับเป็นสัตว์ที่ดุร้ายมากกว่าครับมันสามารถเข้าไปตะครุบพวกแอร์บัสซอรัสได้อย่างง่ายดายผลในตอนท้ายมิลส์กลับมาช่วยโคอาได้ทันครับเพียงแต่ว่ามันดันมีบางตัวที่หลุดรอดออกมาและมันก็ได้กระชากตัวของโคอาออกไปลากตัวเธอออกไปไกลเกือบห้าร้อยเมตรเลยทีเดียวอีกนิดเดียวน้องโคอาเกือบจะโดนลากไปกินในน้ำเหตุการณ์นั้นก็ส่งผลกระทบต่อจิตใจของโคอาอยู่ไม่น้อยครับโคอาหันหน้าเข้าหาก้อนหินเพราะด้วยความกลัวแต่ก็มีมิลส์คอยดูแลความปลอดภัยอยู่ไกลๆซึ่งสิ่งที่โคอาทำมันคือสัญชาตญาณของมนุษย์ครับซึ่งในตอนนั้นมิลส์ก็เข้าใจโคอาดีและยอมรอเธอจนกระทั่งฟ้าก็เริ่มมืดลงมิลส์ได้นึกถึงอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับลูกสาวของตัวเองครับมันคือการเป่ามือให้เกิดเสียงเพื่อหวังว่าจะทำให้โคอาเกิดความสนใจและให้เธอเบี่ยงเบนความสนใจมาหามิลสักทีและวิธีการนี้ก็ดันได้ผลครับ ทั้งคู่เดินทางต่อไปเพื่อหาแหล่งที่พักใหม่ที่แห่งนั้นคือถ้ำแห่งหนึ่งใต้น้ำตกและแท่งไฟที่ทุกคนได้เห็นในฉากนี้มันคืออุปกรณ์เฝ้าระวังและแจ้งเตือนภัยครับหากว่ามีสัตว์ชนิดไหนหรือสิ่งอันตรายใดๆเข้ามาแท่งนี้ก็จะเริ่มเตือนและส่งเสียงดังทันทีครับมิลส์ได้หยิบเครื่องสแกนขึ้นมาเพื่อแสดงตำแหน่งหมู่ดาวต่างๆให้โคอาได้เห็นอย่างน้อยเพื่อแค่ให้เธอได้มีจิตใจที่ดีขึ้นแต่ว่ากลับเป็นมิลส์เองที่ได้พบบางอย่างที่น่าสงสัยบนท้องฟ้าครับแต่ที่แน่ๆคือกลุ่มดาวพวกนั้นมันอยู่ไกลมากแล้วก็มีขนาดที่ใหญ่มากๆเลยละครับทำให้มิลส์ต้องรีบปิดเครื่องสแกนนั้นไปทันทีกลัวว่าโคอาจะต้องรู้เรื่องที่ไม่ควรรู้ครับถึงตอนนี้จิตใจของมิลส์ก็ไม่ได้ดีอย่างที่คิดครับเนื่องจากตัวเขาเองไม่สามารถ move on จากลูกสาวได้เลยตัวเขานั้นมักจะใช้เครื่องสแกนอเนกประสงค์เปิดวิดีโอลูกของตัวเองซ้ำๆไปมาเหมือนว่ายังคงรอความหวังเล็กๆที่จะได้กลับไปครับเพียงแต่ความจริงหลังจากนั้นมันจะเผยออกมาว่าแท้ที่จริงลูกสาวของเขาไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้วครับส่วนหนึ่งมันเป็นผลมาจากที่เขาจากลูกสาวไปทำให้จิตใจของลูกสาวของเขาอ่อนแอลงบวกกับสุขภาพที่แย่จนเธอต้องตรอมใจตายครับถึงตอนนี้ก็พอจะรู้แล้วล่ะครับว่ามิลส์นั้นพยายามโทษตัวเองมาตลอดว่าเป็นเพราะเขาที่ทำให้ลูกสาวของตัวเองต้องตายสิ่งที่เขาเคยสัญญากับลูกสาวว่าจะไปไม่นานแต่สุดท้ายเขาก็ไม่สามารถทำได้จนภาพได้ตัดไปในตอนช่วงดึกครับแท่งไฟจากสีเหลืองเริ่มกลายเป็นสีแดงวินาทีนั้นมิลส์ได้หันกลับไปหาโคอาทันทีจนได้พบว่ามีบางอย่างไหลออกมาจากปากของเธอครับแม้ว่ามิลส์จะพยายามเรียกตัวเธอสักเท่าไหร่แต่ก็ไม่มีการตอบรับจากเธอเลยครับท้ายที่สุดแล้วมิลส์ก็ได้พบกับต้นตอว่า ภายในปากของเธอนั้นมันมีสัตว์อะไรบางอย่างอยู่ด้วยแหละครับจนเมื่อมิลส์จัดการกับสัตว์ตัวนั้นได้สติของโคอาก็กลับมาทันทีแต่ว่าวินาทีเดียวกันนั้นไฟสีแดงเริ่มกระพริบดังลั่นก่อนที่จะปรากฏเป็นสัตว์บางอย่างภายหลังของพวกเขาครับด้วยแรงปืนอันมหาศาลของมิลส์ก็กลับไม่สามารถจัดการกับสัตว์ตัวนี้ได้เลยครับทั้งคู่ตัดสินใจเข้าไปยังรูเล็กๆในถ้ำใบนั้นเพราะมันคือทางเลือกสุดท้ายที่พวกเขาจะสามารถหนีไปจากสัตว์ตัวนี้ได้มิลส์ได้หยิบเครื่องสแกนคลุมจักรวาลขึ้นมาอีกครั้งครับเพื่อที่จะทำการสแกนหาทิศทางของลมการที่เรารู้ว่าทิศทางลมมาจากทิศใดมันก็แปลว่าเป็นที่เดียวกันกับทางออกครับทั้งคู่ได้มุ่งหน้าไปยังทิศทางนั้นทันทีแต่ไม่ว่าจะมุ่งไปทางไหนก็พบเพียงแค่ทางตันเท่านั้นครับทางเลือกเดียวของมิลส์ในตอนนี้คือพยายามใช้อุปกรณ์ที่ตัวเองมีเจาะกำแพงแข็งๆแต่มันก็ไม่ใช่อุปกรณ์เจาะกำแพงโดยเฉพาะครับถึงตอนนี้ตัวเลือกที่จะสามารถออกไปก็มีเพียงแค่โคอาที่สามารถมุดออกไปเท่านั้น ด้านมิลส์ในตอนนี้ก็แปลว่าทางเดียวที่เขาจะสามารถออกไปได้มันคือทางที่เขาเข้ามานั่นเองครับแต่ว่าพวกเขาลืมอะไรบางอย่างไปหรือเปล่าครับรูเล็กๆที่มันอยู่ใต้ถ้ำแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะคิดว่ามันอาจจะเป็นร่างของสัตว์ตัวอะไรบางอย่างครับและก็พบว่ามันจริงครับมิลส์ได้ต่อสู้เข้ากับไดโนเสาร์ตัวหนึ่งและการต่อสู้นั้นเป็นไปได้อย่างทุลักทุเลก่อนที่จะจบด้วยการที่มิลส์ใช้ปืนจบชีวิตมันครับตัดภาพมายังสาวน้อยโคอาด้วยความที่เธอนั้นเหลือรอดเพียงตัวคนเดียวเธอจึงพยายามสรรหาซากสัตว์และเศษเขี้ยวต่างๆมาใช้เป็นอาวุธและได้พบเข้ากับซากเขี้ยวของสัตว์ใหญ่ตัวหนึ่งเธอใช้เบอร์รี่ที่เคยพบก่อนหน้านี้ทามันไปบนปลายเขี้ยวของสัตว์ก่อนที่เธอจะนำมันใส่เป้ก่อนครับส่วนทางด้านมิลที่ออกมาได้ก็พบว่าซากอุกกาบาตดาวหางกำลังเริ่มใกล้เข้ามาทุกทีและมีแนวโน้มค่อนข้างสูงว่ามันจะพุ่งเข้ามาอย่างดาวเคราะห์ดวงนี้ครับตัดภาพมายังโคอาอีกครั้งเธอได้พบเข้ากับกระปอมซอรัสขอเตือนก่อนนะครับว่าชื่อนี้ไม่ใช่ชื่อจริงนะครับและเป็นชื่อที่แอคตั้งขึ้นมาเองหากใครที่พอรู้ชื่อจริงของมันก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับแอดจะขอขอบคุณมากๆเลยทีเดียววินาทีนั้นทางด้านมิลส์ก็เริ่มได้ยินเสียงของโคอาที่ร้องมาแต่ไกลทำให้มิลส์ต้องรีบวิ่งไปหาในทันทีแต่การวิ่งไปด้วยความเร่งรีบนั้นกลับทำให้เขาต้องตกลงไปในบ่อโคลนครับและมันก็ดันเป็นบ่อโคลนดูดซะด้วยกลายเป็นว่าโคอาต้องเผชิญกับปัญหาเพียงตัวคนเดียวครับแต่โคอาก็ดันมีของเด็ดที่มิลส์ฝากไว้ให้ซึ่งมันคือลูกแก้วกลมๆใบนี้ครับเพราะแท้ที่จริงแล้วมันคือระเบิดมือขนาดเล็กและเธอก็ได้ใช้มันจัดการกับกระปอมซอรัสจนสำเร็จกลายเป็นว่าครั้งนี้โคอาเป็นคนที่ช่วยชีวิตแทนครับเธอได้พยายามตามเสียงแว่วๆของมิลส์มาแล้วก็สามารถช่วยมิลส์ออกมาจากโคลนดูดได้ทันครับและแล้วทั้งคู่ก็ได้เดินทางมาพบกับอีกส่วนหนึ่งของยานครับเมื่อมิลส์ได้ตรวจเช็คเครื่องดูแล้วก็พบว่าเครื่องยังคงสามารถใช้งานได้ปกติเพียงแต่ว่าการที่โคอาตั้งใจมาที่นี่ตั้งแต่แรกมันคือการที่เธอต้องการมาหาพ่อแม่ของตัวเองครับในส่วนท้ายของยานก็เต็มไปด้วยเศษแคปซูลมนุษย์มากมายที่บางส่วนคนในแคปซูลหายไปและบางส่วนก็ไม่สามารถเอาชีวิตรอดมาได้ครับมิลส์พยายามบอกโคอาว่าทางเดียวคือต้องตัดใจเท่านั้นและเวลาในตอนนี้ก็เริ่มบีบบังคับลงทุกทีสุดท้ายแล้วมิลส์ได้ตัดสินใจบอกกับโคอาเรื่องที่เกี่ยวกับเศษอุกกาบาตดาวหางที่กำลังจะชนโลกครับเพียงไม่นานหลังจากที่พูดจบไป เหล่าอุกกาบาตพวกนั้นก็เริ่มตกลงมาทันที และมันก็พอดีพอดีตกลงมาใส่ยานของพวกเขา จนยานหลบภัยที่พวกเขาหลบอยู่นี้ก็ตกลงไปข้างล่างครับ ด้วยความที่เครื่องมันตกลงมาผิดฝั่ง การปล่อยยางมันจึงไม่สามารถทำได้ และในขณะเดียวกันนั้นภัยของพวกเขาก็ยังคงไม่หมดไปครับ เมื่อกระปอมตัวยักษ์มันได้ปรากฏตัวขึ้นมา และไดโนเสาร์ตัวนี้ก็คงจะเป็นตัวแรกและตัวสุดท้ายที่พวกเรารู้จักครับ เชื่อว่าทุกๆคนเองคงน่าจะรู้จักไดโนเสาร์ตัวนี้ดี เพราะมันคือทีเร็กหรือไทแรนโนซอรัสครับ เจ้าทีเร็กมันได้พยายามกัดยานลำนี้ เพราะด้วยที่ยานมันส่องแสงสีแดงออกมา และจุดนี้ก็ทำให้มิลส์ต้องตัดสินใจเสียสละตัวเองครับ ออกไปจัดการกับทีเร็กเพียงตัวคนเดียวครับ การต่อสู้ในครั้งนี้มันยืดเยื้อจนกระทั่งรุ่งเช้าเลยทีเดียว ท้ายที่สุดแล้วมิลส์ได้คิดแผนหนึ่งออกครับ มันคือการล่อไดโนเสาร์ตัวนี้ไปยังน้ำพุร้อน เพื่อที่ว่าจะรอให้น้ำพุมันพุ่งใส่หน้าของไดโนเสาร์ครับ แต่ว่าไดโนเสาร์มันกลับฉลาดครับ เพราะมันดันสามารถหลีกน้ำพุได้ทันครับ ก่อนที่ว่าในตอนสุดท้ายกลับเป็นโคอาที่เข้ามาช่วยเอง ด้วยการใช้เขี้ยวอาบพิษของเธอที่เธอเก็บไว้มานานสับเข้าใส่คอของทีเร็กบวกกับในตอนนั้นน้ำพุมันก็พุ่งขึ้นมาพอดี จนไดโนเสาร์ตัวนั้นก็กลายเป็นเล้งไดโนเสาร์ครับ ในตอนสุดท้ายทั้งคู่ก็ได้เข้าไปยังยานฉุกเฉิน และก็สามารถบินออกมาจากดาวเคราะห์ดวงนั้นได้สำเร็จครับ ก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่อง หกสิบห้า ปี สองพันยี่สิบสาม เพื่อนๆคิดยังไงกับหนังเรื่องนี้กันบ้างครับ คิดว่าทุกคนอาจจะคิดในแบบเดียวกันนะครับ ว่าในส่วนของเนื้อเรื่องอาจจะไม่ค่อยประทับใจมากนัก มันเพียงแค่น่าสนใจตรงคอนเซปต์ที่ว่ามนุษย์อาจไม่ได้อาศัยอยู่บนโลกนี้ตั้งแต่แรก เพียงแต่มนุษย์อาจจะเป็นแค่ผู้มาเยือน และเป็นคนยึดโลกนี้เอาไว้ครับ ส่วนตัวผมขออนุญาตให้คะแนนหนังเรื่องนี้แค่ หก เต็ม สิบ แล้วกันนะครับ แต่มันก็ไม่ได้แย่มากขนาดนั้นเลยทีเดียว อาจเรียกได้ว่ามันคือหนังครอบครัวที่สามารถดูได้กันทุกวัย ทั้งฉากแอคชั่นและองค์ประกอบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีหรือสัตว์ต่างๆ ก็น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวครับ ยังไงถ้ามีโอกาสก็อยากให้ทุกคนลองหากันไปดูสักครั้ง เพราะมันคือหนังไดโนเสาร์ที่ไม่ใช่ Jurassic Park และ Jurassic World ครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้และพบกันใหม่กับหนังเรื่องต่อไป Vester Studio สวัสดีครับ